หลังจากเป็นกรณีพิพาทกันมาสักพักใหญ่แล้วนะครับระหว่างการรถไฟแห่งประเทศไทยกับกรมที่ดินการรถไฟก็ยืนยันว่าที่ที่มีการรุกพื้นที่บริเวณเขากระโดงเนี่ยจะต้องมีการยึดคืนเอามากลับมาเป็นของรัฐของการรถไฟกรมที่ดินบอกไม่ใช่เพราะการรถไฟเนี่ยยังไม่มีหลักฐานอะไรมายืนยันอย่างแน่ชัด แล้วเรื่องมันก็มาจากว่าเมื่อวานเนี่ยการรถไฟเขานำหลักฐานนะครับเป็นแผนที่เอามายืนยันอีกครั้งหนึ่ง แล้ววันนี้ประชุมครม.เนี่ยผู้สื่อข่าวก็เลยไปถามคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในฐานะควบคุมดูแลการรถไฟนะครับก็ยืนยันนะครับว่าทุกอย่างต้องว่ากันไปตามกฎหมายและบอกว่าพร้อมที่จะแก้ปัญหาหาทางออกให้นะถ้าเกิดกรมที่ดินบอกว่าเฮ้ยมันมีชาวบ้านตั้งหลายร้อยเป็นพันครัวเรือนเนี่ยอาศัยอยู่บริเวณนั้นบอกพร้อมให้เช่าในราคาถูกด้วย ไปไล่เรียงกันครับคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมพูดถึงกรณีข้อพิพาทเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์หลังจากนายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนำคณะลงพื้นที่แล้วก็มีการพูดถึงการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.ว่าก้าวล่วงสิทธิประชาชนในพื้นที่ แล้วเมื่อวานเนี่ยการรถไฟเขาก็ออกแผนที่มายืนยันโชว์เอกสารชัดเจนว่ามันเป็นที่กรรมสิทธิ์ของการรถไฟ โดยคุณสุริยะบอกว่าเรื่องนี้อยากจะทำความชัดเจนครับว่าศาลอุทธรณ์ภาค 6 คณะกรรมการปปช.และศาลฎีกา ตัดสินว่าการ นะที่บริเวณตรงนั้นเนี่ยก็คือเขากระโดงเป็นที่ของการรถไฟแล้ว ส่วนตัวเข้าใจนายทรงศักดิ์ที่ห่วงใยประชาชน ที่บอกว่าเดี๋ยวจะทำให้ประชาชนเป็นนะเดือดร้อนนะครับและอาจจะทำให้ไม่มีที่ทำกินนะครับคุณสุริยะบอกเข้าใจเป็นเรื่องปกติเพราะเป็นเจ้าของพื้นที่แต่อย่างไรก็แล้วแต่เมื่อมีคำพิพากษาทางการรถไฟจะต้องทำตามถ้าไม่ทำตามเจ้าหน้าที่รถไฟอาจเข้าข่ายความผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 ละเว้นปฏิบัติหน้าที่ ส่วนหลังจากนำที่กลับมาให้การรถไฟแล้ว บอกว่าสามารถเยียวยาประชาชนในพื้นที่ได้อาจจะคิด ราคาเช่านะในราคาที่ค่อนข้างถูกซึ่งจะมีการแก้ปัญหาที่ถาวรต่อไปส่วนข้อห่วงใยที่เป็นที่ตั้งของหน่วยราชการต่างๆ12แห่งอย่างเช่นศาลากลางจังหวัดอบจ.จังหวัดเรื่องเหล่านี้สามารถตรวจสอบก่อนถ้าเป็นที่ของการรถไฟสามารถตกลงให้เช่าได้เช่นกรณีที่ดินรัชดาที่มีศาลอาญาและสำนักงานอัยการมาขอเช่าการรถไฟก็ให้เช่าซึ่งเป็นเรื่องที่เราก็ห่วงใยประชาชนเหมือนนายทรงศักดิ์ พอถามว่า2กระทรวงก็คือมหาดไทยกับคมนาคมได้คุยกันไหม เพราะคุยกันคนละภาษาคุณสุริยะบอกว่าตนได้ชี้แจงไปแล้วว่าที่ทั้งหมดเป็นของการรถไฟ ส่วนที่นายทรงศักดิ์ห่วงใยประชาชนตนบอกว่าต้องทำตามกระบวนการ พอถามว่าในพื้นที่บอกว่าการรถไฟไม่มีหลักฐานยืนยัน 5,000 ไร่ ว่าเป็นที่ของการรถไฟและให้ไปไล่ฟ้องเป็นรายแปลงไป คุณสุริยะบอกว่าศาลฎีกาสูงสุดก็ตัดสินเรียบร้อยแล้วว่าที่ 5,000 กว่าไร่เป็นที่ของการรถไฟ ซึ่งกรมที่ดินพยายามจะพูดเรื่องของกฤษฎีกา การรถไฟก็ชี้แจงชัดเจนว่าตั้งแต่กรมรถไฟปี 2462 ก็ชี้แจงในพื้นที่ตั้งแต่อุบลราชธานีจนถึงนครราชสีมาซึ่งมีส่วนของเขากระโดงว่าเป็นที่ของการรถไฟ พอถามว่าสามารถยืนยันได้ ว่าศาลฎีกาวินิจฉัย ว่าทั้ง 5,000 ไร่เป็นของการรถไฟใช่ไหม เพราะชาวบ้านยืนยันว่าผูกพันเฉพาะกรณี 35 รายที่ตัดสินพิพากษาไป คุณสุริยะบอกว่าตนไม่ได้เชี่ยวชาญทางกฎหมายจึงปรึกษากับที่ปรึกษากฎหมายแล้วก็ยืนยันมาชัดเจนแล้วว่าสามารถบังคับ ขอที่ดินคืนและยืนยันว่ามีเอกสารสิทธิ์ตรงนี้
เมื่อมีคำพิพากษามาทางการรถไฟ ต้องทำตาม ถ้าไม่ทำตามแล้วเจ้าหน้าที่รถไฟก็จะโดนกรณี157ได้ ส่วนที่หลังจากถ้ามีการเอาที่ดินนั้นกลับมาของรถไฟแล้ว เราก็สามารถเยียวยาประชาชนในพื้นที่ได้นะครับ โดยอาจจะคิดในราคาที่ค่อนข้างถูกนะครับ ซึ่งเพราะเรื่องนี้ก็จะเป็นการแก้ปัญหาที่ถาวรนะครับ แล้วมีการท่านทรงศักดิ์ก็ห่วงใยว่าที่ตรงนั้นน่ะมันมีที่ของตั้งของสถานหน่วยราชการต่างๆนะครับถึง 12 แห่ง อย่างเช่นสารการจังหวัดในด้านของอบจ.จังหวัด ซึ่งเรื่องเหล่านี้นะครับมัน จริงๆเนี่ยเราก็สามารถ เมื่อที่เป็นเราต้องไปตรวจสอบก่อนถ้าเขตนั้นเป็นที่ของรถไฟ ทางการรถไฟก็สามารถมาตกลงให้เช่าได้
แล้วนักข่าวก็ถามคุณสุริยะด้วยนะว่าเรื่องนี้มันจะจบไหมเพราะเป็นมหากาพย์ยาวนานเหลือเกินหลายสิบปีแล้วนะคุณสุริยะบอกว่าถ้าทุกฝ่ายทำตามกฎหมายมันก็จบได้
นี่มันก็อย่างนี้แหละฮะต่างฝ่ายต่างยันคุณสุริยะรัฐมนตรีคมนาคมกำกับการรถไฟก็ยืนยันว่าเป็นของการรถไฟแต่พอไปถามกรมที่ดินซึ่งอยู่ภายใต้กระทรวงมหาดไทย ล่าสุดคุณอนุทินชาญวีรกูลในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย บอกเลยนะครับว่าตอนนี้ดีที่สุดคือเงียบให้หมด ให้ทุกฝ่ายเงียบ เพราะว่าอะไรเพราะถ้าเกิดคุณไปถามแต่ละฝ่ายเนี่ยการรถไฟก็ต้องยืนยันในมุมเขาแบบนี้แหละไปถามกรมที่ดินก็เหมือนกันแต่ว่าเอาละด้วยความที่ตัวเองเนี่ยคลุมกรมที่ดินอยู่นะฮะเห็นว่าล่าสุดคุณอนุทินเน้นย้ำนะครับได้รับการยืนยันจากอธิบดีกรมที่ดินเนี่ยบอกกับคุณอนุทินว่าจริงๆแล้วต่อให้ณวันนี้คุณอนุทินไม่ได้เป็นรัฐมนตรีมหาดไทยเขาก็จะออกโฉนดให้เหมือนเดิมไปดูนะฮะคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมจากกรณีที่คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีคมนาคมให้สัมภาษณ์เรื่องเขากระโดงไปเมื่อสักครู่ นะฮะที่ยืนยันว่า 5,000 ไร่เป็นของการรถไฟเนี่ยเอาละทั้งหมดทั้งมวลคุณอนุทินบอกให้ดีที่สุดเลยก็คือทุกฝ่ายเงียบแล้วก็รอคำพิพากษาและคำสั่งศาลปกครองซึ่งอยู่ในกระบวนการเพราะว่าถ้าหากไปถามกรมที่ดินเขาก็ต้องยืนยันว่าเขาถูกต้องเหมือนกันไปถามการรถไฟเขาก็ต้องยืนยันว่าถูกต้องเหมือนกันเพราะเขาเป็นคู่กรณีกันแล้วก็ยังมีประชาชนเป็นคู่กรณีด้วยดังนั้นให้เงียบและรอกระบวนการครับ
ดีที่สุดก็คือให้ทุกฝ่ายเงียบแล้วก็รอ คำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลปกครองซึ่งเขาอยู่ในกระบวนการอยู่ นะครับเพราะ ถ้าคุณไปถามกรมที่ดินเขาก็ยืนยันว่าเขาถูกต้องคุณไปถามการรถไฟเขาก็ยืนยันว่าเขาถูกต้องเพราะว่าทั้งสองฝ่ายเป็นคู่กรณีกันและยังมีประชาชนอีกที่เป็นคู่กรณีไปถามประชาชนเขาก็บอกเขาได้ที่ดินมาด้วยความถูกต้อง เพราะฉะนั้นเมื่อมันมีความต่างคนต่างยืนยันความถูกต้องของตัวเองนะครับ คนที่จะตัดสินก็คือกระบวนการยุติธรรมก็คือศาลเท่านั้นเอง นะ อธิบายไม่รู้กี่รอบแล้ว
นี่ฮะ
นี่เขากระโดงนะ
ก็ดูท่าจะยืดเยื้อไปอีกนะครับ
ครับ